ก็สวัสดีนะครับก็วันนี้ จะมาสอนทำปีก ซึ่งคลิปนี้ เราอัดก่อนแล้วค่อยมาพากย์ทีหลัง ก็ตามรูปเลยก็คือ กดไปที่ อันนี้แล้วก็หาแว่น จากนั้นก็ปรับให้มันใหญ่ใหญ่ที่สุด หรือจะเพิ่งปรับก็ได้นะ แล้วกดอันนี้นะ แล้วก็ให้ไปลบส่วนขอบ ขอบแว่น ทำไมเป็นแบบนี้วะ อ๋อ รู้แล้วแหละ ต้องปิดตาด้วยนะ ไม่ใช่อันเลนนะ อัน อันกรอบแว่น ส่วนอันนี้ก็ให้ทำการ import นี่ลืมปิด <laughs> อัดยังไงเหมือนลืมปิด โอเค จากนั้นก็ เอาตามความสะดวกเลยว่าจะใช้โปรแกรมวาดรูปหรือจะใช้ตระกูล Adobe จะใช้โปรแกรมวาดรูปนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันถนัดกว่า เอาภาพที่เรา import มา มันจะเป็นแบบนี้ อย่าเพิ่งลบนะ พวกนี้นะ เดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่ามัน อยู่ตรงไหน จากนั้นก็เอารูปเข้า ซึ่งปีกเนี่ยเราสามารถวาดรูป ก็ได้นะ หรือ ไปหาในเว็บเอาก็ได้ แต่ถ้าหาในเว็บไม่สามารถ นำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้เด้อ จากนั้นก็ปรับ ให้ตรงเลนส์ ปิดตรงเลนส์ แล้วก็ Import เราจะเซฟทับไปเลยนะ เพราะว่าขี้เกียจตั้งชื่อ กลับเข้ามาที่ vroid กดตรงภาพ แล้วก็กดตรงที่เราใช้ ทำการปิดเลนส์ แล้วก็ ออก แล้วก็ปรับ ให้มันใหญ่หรือเล็กก็แล้วแต่ โดยวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะ แต่ข้อเสียคือภาพจะแตก ก็ปรับไปเรื่อยๆจนกว่าจะตรงตัวละคร มึงเมื่อไหร่จะปรับเสร็จ <laughs> มึงเมื่อไหร่จะปรับเสร็จ <laughs> ปรับเสร็จสักที <laughs> ก็จะได้ประมาณนี้ ถึงแม้ว่า ภาพมันจะแตกก็ตาม แต่ว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ว่ามันจะมีข้อเสียอีกหนึ่งอย่าง ก็คือเวลาแบบว่ามันอาจจะไม่ตรงกับ ไม่ตรงกันน่ะ แบบยังไงอะ ก็ถ้าอยากปรับปีกแบบว่าให้มันตรงกับตัวน่ะ เราแนะนำว่าให้ไปทำในโปรแกรม ทรี ดี เลยดีกว่า ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแบบว่าง่ายๆสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็น โอเค